อีกแล้วนะคะที่เห็นอยู่นี้ คนไทยเราก็จะรู้จักกันดี ต้นโป๊ยเซียนนะคะ ต้นโป๊ยเซียนคนไทยโบราณก็เชื่อว่าเป็นไม้เสี่ยงทายนะคะ เสี่ยงทาย ถ้าออกดอก8ดอกขึ้นไป ก็จะมีโชคลาภจะนำโชคลาภ มาให้กับผู้ปลูกนะคะ อย่างตัวนี้ ตัวนี้8ดอกขึ้นไปนะคะ ใครที่เลี้ยงได้สวยงามออกดอก8ดอกขึ้นไปก็ จะมีโชคมีลาภ เสี่ยงทายในช่วงนั้นก็จะมีความโชคดีนะคะ จะทำสิ่งใดก็จะสำเร็จในช่วงนั้นนะคะ ก็จะ ความเชื่ออีกอย่างนะคะ ก็จะช่วยคุ้มครองให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุข เพราะต้นโป๊ยเซียนเป็นต้นไม้ ที่มีเทพเจ้านะคะ คุ้มครอง วันนี้ พี่นิดจะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ต้นโป๊ยเซียนแบบง่ายๆอีกแล้วนะคะ วันนี้โป๊ยเซียนใครที่มีอยู่นะคะ ก็สามารถ ทำตามพี่นิดได้เลยนะคะท่านที่รับชมไม่ทราบภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดก็ บอกพี่นิดนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมี2แบบด้วยกัน ลักษณะนี้ก็จะเป็นแบบที่มีดอกใหญ่โป๊ยเซียนดอกใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี เล็กๆแคะๆแบบนี้ เป็นโป๊ยเซียนแคะนะคะ โป๊ยเซียนแคระหรือหัวใจเซียนก็เรียกได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเล็กๆแคระๆนะคะ อันนี้ แบบนี้ก็มีความสวยงามเป็นคนละแบบ ตัวนี้สีชมพูเข้มๆนะคะ มาดูการขยายพันธุ์นะคะ วันนี้ วิธีการขยายพันธุ์โป๊ยเซียนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่แบบนี้ กิ่งก้านที่แตกออกมาแบบนี้สามารถตัดนะคะ ตัดได้ก็ดูและทำตาม พินิจได้นะคะ จะใช้กรรไกร แบบนี้หรือมีดในการตัดก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ตัดเสร็จเราจะทาด้วยปูนแดงก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เนี่ย เลือกเอานะคะ ตัดพอประมาณนะคะ สักประมาณ3นิ้ว แบบนี้ ตัดเลย ตัดเสร็จนะคะ ตอที่ตัดเสร็จ อย่าให้โดนน้ำนะคะ ตัวนี้อย่าให้โดนน้ำ นำไปวางไว้ในโรงเรือนนะคะ หรือที่ที่ ชายคานะคะ อย่าเพิ่งไปรดน้ำ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัด ทีนี้พอเราตัดเสร็จนะคะ ใครมีปูนแดง นำปูนแดงมาป้าย เราจะทาด้วยปูนแดงกัน ยังปลูกไม่ได้นะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้ว ยังไม่ทำการปลูกในทันทีนะคะ อันนี้ ปูนแดง นะคะ ทาได้เลย เป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ ถ้าใครนำไปผึ่งลมให้แห้ง ไม่มีปูนแดงก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องทาก็ได้นะคะ อันนี้ทาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ตะกร้าไปวางไว้ แบบนี้นะคะ วางไว้อย่างนี้ ทาให้หมดเลย ตอที่ตัดเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็ทาเหมือนกัน เนี่ยแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ไปวางแห้งๆ ไม่ให้โดนน้ำ เพื่อไม่ให้เขาเน่านะคะ ถ้าโดนน้ำฝนยิ่งทำให้เน่าได้ง่ายเลยนะคะ อันนี้คือต้นตอเสร็จแล้ว ตัวนี้ไปผึ่งลม ให้แห้งนะคะ ประมาณ 3 วันนะคะ 3 วันจนแผลแห้งดีแล้ว ก็มาดูตัวที่พี่นิดตัดไว้นะคะ อันนี้คือตัดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ตัดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตัวนี้ ใบเริ่มร่วงแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเลย อันนี้ เนี่ย แผลแห้งสนิทนะคะ ตัวนี้แผลเขาแห้งสนิทเลย อันนี้น่าจะ5วันแล้วนะคะ ที่พี่นิดตัดเอาไว้น่าจะ5วันแล้ว เนี่ยประมาณนี้ ประมาณ5วันแผลแห้งสนิท นะคะ ลำดับต่อไปก็มาปลูกกันได้เลยนะคะ วันนี้จะใช้เป็นกระถางไซส์นี้ 3 นิ้ว เป็นกระถาง 3 นิ้วนะคะ ที่จะปลูกนะคะ เพราะว่าเราจะขายด้วยกระถางรุ่นนี้ 3 นิ้วนะคะ เป็นไซส์นี้ที่จะออกจำหน่ายนะคะ เป็นรุ่น 3 นิ้ว ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 35 บาทนะคะ ดินที่จะปลูกวันนี้ ดินโป๊ยเซียนชอบโปร่งๆนะคะ ไม่ชอบดินแน่น ดินที่จะปลูกปัก ชำไว้นะคะ ก็จะมีมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับ2ส่วนเลยนะคะ ขุยมะพร้าวส่วนเดียวนะคะ ถ้าใส่ขุยมะพร้าวเยอะไปเขาจะอุ้มน้ำนะคะ ตัวนี้ไม่เหมาะ ที่จะใส่เยอะต้องใส่ส่วนเดียว มะพร้าวสับ2ส่วน แล้วก็มี แกบดำนะคะ ขี้เถ้าแกบ อีก1/4นะคะ ผสมคลุกเคล้ากันเลยตัวนี้ จะขยายพันธุ์โป๊ยเซียนกันนะคะ ก็ได้แล้ว ใส่กระถางเลย เมื่อรากเดินดีนะคะ พี่นิดจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ กดลงไปแบบนี้ได้นะคะ ปุ๋ยไม่ต้องเลยนะคะ ตอนนี้ปุ๋ยยังไม่ต้องเลยนะคะ ก็เสียบลงไป ประมาณนี้นะคะ เสียบลงไปประมาณนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะนำไปไว้ในโรงเรือนนะคะ รดน้ำ2วันครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้วันนี้ชุ่มแล้วไม่ต้องรด วันนี้มะพร้าวสับกับวัสดุ อันนี้ชุ่มดีแล้วไม่ต้องรด ได้แล้ว1กระถาง ใครเก่งแล้วก็ดูเพลินๆนะคะ ใครยังไม่เก่งเป็นมือใหม่ก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ฝนด้านนอกตกพอดีนะคะ พี่นิดไลฟ์เมื่อไหร่ ฝนตกทุกครั้งเลย กดลงไป เอาละค่ะวันนี้นะคะฝนตกแรงมากๆนะคะเพื่อนๆพี่นิดก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะได้ปลูกให้เพื่อนๆได้รับชม3กระถางนะคะฝนด้านนอกตกแรงมากๆนะคะวันนี้ ก็เป็นการขยายพันธุ์ต้นโป๊ยเซียนนะคะโป๊ยเซียนแคระต้นไม้มงคลนะคะ นะคะหลังจากนี้ไปนะคะเพื่อนๆก็นำ3กระถางนี้ไปวางไว้ในโรงเรือนนะคะก็รดน้ำ วันเว้น2วันนะคะตัวนี้ก็เมื่อมีราก ออกรากเดินดีแล้วพี่นิดจะมาอัปเดตให้ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ ฝนแรงมากๆพี่นิดต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะนานาพันธุ์ไม้บายนิตยาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ให้เพื่อนๆชมนะคะฝนด้านนอกแรงมากๆ